Hello student, welcome to English class with Teacher Boom นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนออกเสียงคำศัพท์กันค่ะ ว่าแต่จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนั้น ไปดูกันเลย คำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ค่ะ ในภาษาอังกฤษจะเรียกกันว่า adjective adjective หรือมีตัวอักษรย่อคือตัว A D J แล้วก็จุดแบบนี้ค่ะ adjective นะคะ มีหน้าที่ขยายคำนามค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่าคำนามนั้นเนี่ย มีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรนะคะ เช่นสมมติมีคำว่า dog สุนัขเฉยๆ อืม เราก็นึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะว่าเป็น dog ตัวไหนแบบไหนใช่ไหมคะ แต่พอมีคำ adjective มาขยายให้รู้ว่าเป็น big dog small dog เราก็จะรู้ได้ในทันทีค่ะว่าเป็นสุนัขแบบไหนนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาออกเสียงคำศัพท์ทั้งหมด สิบเอ็ด คำที่เราได้จดลงไปนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคำศัพท์คำแรกนะคะคุณครูนะจะเปิดเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ so you have to listen and repeat after the sound, okay? The first vocabulary is
Famous.
One more time.
Famous.
Famous. Famous แปลว่ามีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ ออกเสียงครั้งสุดท้ายนะคะ
Famous.
คำต่อไปค่ะ
Kind.
One more time.
Kind.
Kind แปลว่าใจดีค่ะ ออกเสียงครั้งสุดท้ายนะคะ
Kind.
ต่อไปค่ะ คำนี้
Gentle.
One more time.
Gentle.
Gentle. Gentle แปลว่าอ่อนโยนค่ะ
Gentle.
คำนี้ครูว่านักเรียนต้องรู้จักแน่ๆเลย Listen and repeat after the sound.
Happy.
One more time.
Happy.
Happy. Happy แปลว่ามีความสุขค่ะ
Happy.
คำนี้นะคะ มาฝึกออกเสียงกัน
Polite.
One more time.
Polite.
Polite. Polite แปลว่าสุภาพค่ะ ฝึกออกเสียงครั้งสุดท้ายนะคะ
Polite.
ว้าว คำนี้ครูว่าต้องมีบางคนรู้จักแน่เลย
Smart.
One more time.
Smart.
Smart smart ไม่ออกเสียงว่า smart นะคะ เด็กๆขาตัว S ออกเสียง s smart ออกเสียง R ด้วยนะ smart แปลว่าฉลาดค่ะ
Smart.
อ่าคำนี้นักเรียนต้องรู้จักแน่เลยนะคะ เราเคยเรียนกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ
Tall.
One more time.
Tall.
Tall สูงนั่นเองค่ะ
Tall.
คำนี้ก็เหมือนกันเรียนมาบ่อยแล้วหวังว่าจะจำได้นะคะ
Short.
One more time.
Short.
Short short sh r t short ออกเสียง t ท้ายคำด้วยนะคะ แปลว่าเตี้ยนั่นเอง
Short.
คำนี้นักเรียนรู้จักแน่นอนค่ะ
Beautiful.
One more time.
Beautiful.
Beautiful beautiful แปลว่าสวย
Beautiful.
คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้นักเรียนบางคนน่าจะรู้จักนะคะ
Handsome.
One more time.
Handsome.
Handsome handsome แปลว่าหล่อค่ะ
Handsome.
คำสุดท้ายแล้วค่ะ
Pretty.
One more time.
Pretty.
Pretty pretty ไม่ pretty นะคะ pretty pretty ออกเสียงใหม่อีกรอบ
Pretty.
นี่คุณครูรูปเนซึโกะมาให้ดูเลยนะ เนซึโกะเป็นคน pretty นะคะ หลังจากที่เราเรียนฝึกออกเสียงคำ adjective มาแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด คำนะคะ แล้วทีนี้นะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยบันทึกวิดีโอการฝึกออกเสียงคำศัพท์ทั้ง สิบเอ็ด คำของนักเรียนนะคะ โดยวิธีการอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ฝึกเหมือนกับตอนที่เราท่องศัพท์กับคุณครูที่โรงเรียนเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น famous มีชื่อเสียง F A M O U S famous มีชื่อเสียง kind ใจดี K I N D kind ใจดี แบบนี้ค่ะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะออกเสียงตามกันได้นะคะ ตั้งใจฝึกนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งวิดีโอมาให้ครูบุ๋มดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะ Stay home stay safe อยู่บ้านนะคะ ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็ไม่ต้องไปนะคะ ถ้าได้ออกไปแล้วก็อย่าลืมสวมใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you soon.